สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้มาพ้อกับยายดาอีกแล้วค่ะ ยายดากับช่องยายดาพาเพลิน มื้อนี้บ่ได้มีหยังมาสู่หมู่เจ้ากินดอก ข้อยสิพาหมู่เจ้ามาสวน พาหมู่เจ้ามาหักข้าวโพดซอยข้อย ข้าวโพดกำลังแก่ ข้าวโพด ข้าวเหนียว นี่แหละคืออีกหนึ่งอาชีพของยายดากับสามี พ่อใหญ่ลีลาวเป็นคนดู๋ตั่ว ลาวปลูกทุกอย่าง แถวหนึ่งลาวปลูกข้าวโพด แถวหนึ่งลาวปลูกมันแก้ว ทางใต้นี่แม่นมันแก้วเด้อพี่น้อง กะว่าตัดต้นข้าวโพดออกปุ๊บ ขุดมันแก้วต่อ พามาหักข้าวโพด ข้าวโพดแก่แล้วพี่น้อง อาชีพชาวไร่ชาวนาชาวสวน 100 เปอร์เซ็นต์ บ่แม่นว่าสิพาแต่หมู่เจ้ากินอย่างเดียวเด้ กินตำบักหุ่งแล้วแล้วสิพาหมู่เจ้ามาเข้าสวน บัดนี้มาหักข้าวโพด ข้าวโพดมีแต่ฝักใหญ่ๆ พี่น้อง ข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวเหนียวม่วง ม่วงแต้ม สวีทไวโอเลต ชื่อพันธุ์มัน มันสิมีสีขาวกับสีม่วง แกมกันอยู่ ข้าวเหนียวพันธุ์ลูกผสม ชื่อมันเขา เอิ้น ฝักข้าวโพด ตัวฝักใหญ่ๆ พี่น้อง ถือว่าใหญ่แล้วล่ะสำหรับข้าวโพดข้าวเหนียว เพราะว่าคันข้าวโพดเหลืองน่ะมันก็ คันฝักระดับนี้น่ะถือว่าฝักน้อยอยู่ แต่ว่าคันสำหรับข้าวเหนียวก็ถือว่าใช้ได้ล่ะ ในเต็มดีดี ผู้เฒ่าว่า ยามปลูกข้าวโพดอย่าเว้ากันพะนะ อย่าเถียงกัน ป่านี่ทั้งปลูกทั้งเถียงทั้งฮ้ายกัน ฮ้ายกันกับลูก <laughs> ข้าวโพดอยู่นี่ก็สิประมาณไร่หนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง หมู่หักได้อยู่นี่ ปลูกก็ปลูกข้าวโพดขาย ปลูกมันแก้วขายจั่งซี้ล่ะ อาชีพเฮาก็ได้ หลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว นาตอนนี้ก็เฮ็ดไว้แล้ว ก็จักสิได้กินบ่ได้กินข้าวก็ได้ เพราะว่าหยังมันบ่มีน้ำ ฝนบ่ตกพี่น้อง ตายเบิดละข้าวนะ ปลูกข้าวโพดซื้อข้าวกินละพี่น้อง หมู่นี่ก็พอหักเบิดแล้วเด้นี่ ข้อยพาหมู่เจ้าชมซื่อๆ จั่งสิลงมือหักทีหลัง พาหมู่เจ้าชมก่อน พ่อใหญ่ลีลาวก็อยู่ฟากพู้น ลาวขุดมันแก้วอยู่อีกป่าหนึ่ง ข้อยพาหมู่เจ้ามาชมข้าวโพดซื่อๆ เฮาปลูกขาย เกิดว่าเฮาปลูกบ่ทัน เฮาก็ไปหารับซื้อหม่องที่เขามีขาย ตามไร่ตามสวนหรือว่าตามตลาดจั่งซี้แหมพี่น้อง คันเฮาบ่พอขาย เพราะว่าลำพังเฮาสิปลูกนี่มันก็บ่พอขายอยู่แล้ว เพราะว่าเฮาขายทุกมื้อ มันเป็นอาชีพของเฮาอีกอาชีพหนึ่งแหม ขายทุกมื้อ เฮาก็ต้องปลูกไปนำ เสริมไปนำ ซื้อไปนำ คันมีที่ว่างเฮาก็ปลูก เพราะนี่หมู่นี่มันอีกรุ่นพ่อหนึ่งหักเลยเนี่ย รุ่นหนึ่งกำลังเพียงหัวเข่านี่ล่ะ อีกรุ่นหนึ่งกำลังขึ้นคาข้อมือ ปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไว้ คันบ่ซั้นมัน คันเฮาปลูกนั่นกัน เฮาขายบ่ทันแหมพี่น้อง ขายบ่ทัน เก็บ มันแก่หลาย เฮาก็ขายบ่ทัน เพราะว่าเฮาบ่ได้ส่งให้พ่อค้าคนกลาง เฮาบ่ได้ส่งผ่านผู้ใด เพราะว่าเฮาต้มไปขายเอง พ่อใหญ่ลีลาวต้มไปขายเอง ต้มไปเลาะขายนำบ้านนำตลาด ข้อยไปบ่เป็นคือพ่อใหญ่ลีดอก มีแต่พ่อใหญ่ลีไป แก่หมดแล้วล่ะพี่น้อง ข้อยพาหมู่เจ้าย่างชมเบิ่งซื่อๆ นี่ จั่งสิพามาหัก บ่มีมือ มือหักกำลังก่นมันแก้วอยู่ ข้อยเลยพาหมู่เจ้าชมซื่อๆ ข้างล่างนี่บ่แม่นหญ้าเด้นี่ มันแก้วเด้นี่พี่น้อง 2 in 1 เลยเด้นี่ ปลูกข้าวโพดปุ๊บ แล้วก็ปลูกมันแก้วใส่นำ ปลูกข้าวโพดใส่นำร่อง มันแก้วเราก็ปลูกไว้เทิงคู เพราะว่าเราตัดต้นข้าวโพดออกแล้ว เราก็สามารถก่นมันแก้วได้บัดนี้ เจ้าเบิ่งฝักนี่นี่ ตะมุ ตะมุตะมิ ในเต็มดีดี ขออนุญาตเด้อบัดนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายดากับช่องยายดาพาเพลินแหน่เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ลาพี่น้องไปก่อน หักข้าวโพดก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ